ก่อนจะติดตามรับชมที่ดินแปลงนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคุณชายขายที่กันด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่ชายครับ
สวัสดีครับน้องชาย
และก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
คุณชายขายที่ครับ
คุณชายขายที่นะครับ วันนี้ เราพาท่านผู้ชมมาชมที่ดิน หลังพิงเขาสวยๆหนึ่งแปลง
ใช่แล้วครับ
นะครับ เราอยู่กันบริเวณไหนครับพี่ชายครับ
ตรงนี้เนี่ยนะครับเราอยู่กันที่ตำบลหมูสีนะครับ
ครับผม
เราเข้ามาจากถนนธนรัตน์ช่วงกม. 14 นะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาผ่านหน้าโรงพักหมูสี แล้วก็วิ่งตรงเข้ามาครับ ตำแหน่งของที่ดินแปลงนี้เนี่ยเราอยู่ห่างจากสี่แยกบ้านบุ่งเตยเนี่ยระยะประมาณ 600 เมตร นะครับ
ครับ
แล้วจากตรงนี้เนี่ยถ้าเราจะเดินทางไปยังถนนธนรัตน์ก็ระยะทางประมาณ 5.5 กิโลเมตรนะครับ
ครับ
ไปด่านเขาใหญ่เนี่ยก็ระยะ 15 กิโลเมตร ไปมอเตอร์เวย์ ประมาณ 17 กิโลเมตร แล้วถ้าเราจะวิ่งไปยังโบนันซ่าเนี่ยก็ระยะแค่ 7 กิโล หรือถ้าไปทอสคานาก็ 10 กิโลเท่านั้นเอง นะครับที่ดินแปลงนี้เนี่ยเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับ
ครับผม
เนื้อที่ทั้งหมด 6 ไร่ 2 งาน 10 ตารางวา ตั้งอยู่ที่ตำบลหมูสีนะครับ ลักษณะที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ด้านหน้าส่วนที่ติดถนนเนี่ยยาวประมาณ 150 เมตร นะครับ แล้วก็ลึกเข้ามาเนี่ย ประมาณ 100 เมตร ที่ดินแปลงนี้อยู่สูงจากระดับน้ำทะเล 389 เมตร
ครับ
ที่ดินเนี่ยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ด้านหลังของที่ดินแปลงนี้เนี่ย พิงเขาเลยทีเดียว
ครับ
ซึ่ง ต้องเรียกว่าอยู่ในจุดที่มองเห็นวิวเนี่ย 180 องศานะครับ
ครับ
วิวเขามีทั้งระยะใกล้ระยะกลางและระยะไกล
ครับ
ระยะไกลก็คือเทือก
เขาใหญ่
เขาใหญ่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ
ครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยครับเรายืนกันอยู่บริเวณท้ายๆที่ของที่ดินนะครับก็คือติดภูเขาเลย
ใช่ครับ
นะครับ ความพิเศษของที่ดินแปลงนี้เป็นธรรมเนียมอยู่แล้วเพราะติดภูเขานะครับ
ใช่ครับ
ต้องได้ที่ราบเชิงเขาเพิ่มไปด้วยถูกไหมครับพี่ชายครับ
ครับใช่ครับน้องชาย ที่ดินแปลงนี้เนี่ยได้ที่ราบเชิงเขาเนี่ยจากที่เจ้าของแจ้งมาเนี่ยเนื้อที่ประมาณ 5 ไร่เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ภายในพื้นที่เนี่ยท่านเจ้าของเนี่ยปรับพื้นที่ไว้อย่างสวยงามนะครับ
ครับผม
มีการเรียงหิน
ครับ
ปรับหน้าที่ดินเนี่ย
ครับผม
ราบเรียบนะครับ
ครับผม
รถสามารถวิ่งขึ้นมาได้อย่างสบายนะครับ
ครับ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็น step ที่2
ใช่แล้วครับ
ครับผม
แล้วที่เราเห็นทางด้านขวามือเนี่ยนะครับน้องชาย
ครับ
ยังเป็นป่ากฐินอยู่
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยสามารถเอาป่ากฐินตรงนี้ออกได้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นพื้นที่ราบเชิงเขาที่ยังเป็นที่ของที่ดินแปลงนี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะใช้ประโยชน์ได้นะครับ
ครับ ครอบครอง
ต่อขึ้นไปอีกเนี่ยเห็นว่าประมาณ 8-10 เมตรเลยทีเดียว
ครับ
ซึ่งด้านหลังเนี่ยก็จะไปชนกับถนนแนวกันไฟ
อืมครับ
นะครับ เรา สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ แต่ว่าสร้างสิ่งปลูกสร้างถาวรไม่ได้
ครับผม
นะครับ อาจจะเป็นลักษณะของการจัดสวน หรือตกแต่งแลนด์สเคปให้สวยๆนะครับ
ครับผม เพราะว่าตรงนี้เนี่ยด้วยความลาดชันของภูเขาก็ยังอยู่ในระยะที่ถือว่าเป็นที่ราบเชิงเขาได้
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม แล้วก็ลมพัด เย็นมากๆนะครับ
ภายในที่ดินเนี่ยท่านเจ้าของก็ ติดตั้งไฟระบบพลังงานแสงอาทิตย์เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหน้าที่ดินเนี่ยก็มีไฟฟ้าผ่านเรียบร้อยแล้วครับ ถนนลาดยางขนาดใหญ่นะครับ การเดินทางมาที่ดินแปลงนี้เนี่ยถือว่าสะดวกมากๆนะครับ แล้วก็ระยะเนี่ย ไม่ไกลจากถนนธนรัชต์
ครับ
โดยรอบของที่ดินแปลงนี้เนี่ยก็มีสถานที่สำคัญเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ทวดเขาใหญ่นะครับ น้ำพุด
ครับ
หรืออย่างสถานที่ คาเฟ่ หรือว่าอย่างหลาย ๆ ที่ที่เป็นจุดเช็คอินของที่เขาใหญ่นะครับก็อาจ
ครับผม
จะมีที่เป็นร้านคาเฟ่เกิดใหม่นะครับวิทอินเขาใหญ่
ครับผม
ร้านอาหารเนี่ยก็ออกไป ไม่ไกล
ไม่ไกล
นะครับระยะ
นะครับ
2-3 กิโลเนี่ยก็สามารถที่จะมีร้านอาหารเต็มไปหมดเลยของเขาใหญ่นะครับ
ครับผมซึ่งถ้ายืนอยู่ในบริเวณที่ดินเนี่ยเรามองเห็นหลังหลวงปู่ทวดเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับอยู่ไม่ไกลนะครับแล้วก็นี่วิวระดับสายตานะครับจากบริเวณกลางที่ดินนะครับอย่างที่พี่ชายเล่าเมื่อสักครู่นะครับเราสามารถที่จะเทควิว ของเขา3ระดับได้เลยนะครับมีเขาลูกเล็กๆนะครับซ้อนกันเข้าไปจนถึงเขาใหญ่นะครับที่เห็นเป็นฉากหลังอยู่ด้านหลังนะครับ สวยงามมากๆนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับแล้วท่านเจ้าของเนี่ยก็เรียง step หินตรงนี้ไว้เป็น step ที่2นะครับ ติดที่ราบเชิงเขานะครับหลังพิงเขาจริงๆและด้านหน้าก็ take view เขาได้อย่างสวยงามจริงๆนะครับ
ครับผม
ราคาดีกว่าครับพี่ชายครับเป็นยังไงครับที่ดินแปลงนี้
ครับผมที่ดินแปลงนี้เนี่ยถือว่าเป็นที่ดินทำเลทองนะครับเพราะว่าได้ทั้งวิว
ครับ
แล้วก็อยู่ใกล้ถนนธนรัชต์
ครับผม
ติดถนนลาดยาง
ครับ
หลังพิงเขาได้เนินโอ้ทุกอย่างมาครบเลยทีเดียวท่าน
ได้ครบ ตำบลหมูสี
ใช่แล้วครับ
ครับผม
กับโฉนดที่ดินเนื้อที่ทั้งหมด6ไร่2งาน10ตารางวาท่านเจ้าของเปิดราคาไว้ที่58 ล้านบาทครับ
58 ล้านบาทแถมด้วยที่ราบเชิงเขาอีกกว่า5ไร่ด้วยกัน
ใช่แล้วครับ
ครับผมตรงนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นราคาที่ ถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆนะครับ
ใช่ครับก็ เหมาะสมกับตำแหน่งหรือทำเลที่ตั้งนะครับ
ครับ ครับต้องบอกว่าคุณภาพของที่ดินแปลงนี้เนี่ยครบถ้วนจริงๆนะครับ
ครับ เอาละครับน้องชาย
ครับผม
สำหรับวันนี้ท่านที่สนใจจะเข้าชมที่ดินแปลงนี้ก็สามารถนัดหมายเข้าชมได้นะครับที่เบอร์
ครับผม 0647978978 นะครับพี่ชายและน้องชายนะครับยินดีที่จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงนี้ด้วยตัวท่านเองนะครับแล้วก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดที่ดินแปลงดีๆจากช่องคุณชายขายที่ซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีที่ดินให้เรารอให้เราเข้าไปทำอยู่เยอะมากนะครับ
ครับผม ครับผม หยุดปีใหม่กันไปยาวเหมือนกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มกลับเข้ามาก็ฝากติดตามช่องคุณชายขายที่กันด้วยนะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้พี่ชายและน้องชายต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ